สวัสดีครับ พบกับผม Weenonny วันนี้อยู่กับเกม Master อ่ะ Master Racing ครับผม ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Master Racing Master Racing ลงคอมพิวเตอร์ก็คือ PC นั่นเองครับขั้นแรกแล้วกดไปที่เว็บที่ สอง ที่มีชื่อว่า Racing Master is officially live in Southeast Asia ครับ กดเข้าไปเลยโอเคจากนั้นครับมันก็จะมีให้ขึ้นตรงนี้ Download the emulator ครับผม กดดาวน์โหลดไป โอเค แหละ ต่อไปครับกดคลิกดาวน์โหลดครับ ครั้งนาน yes แป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน เออเสียงมายังแน่มาแล้วมาแล้ว โอเค มากดคลิกไปแล้วมาแล้วครับจะ install กดคลิกตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ install now รอสักครู่ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ Open now จากนั้นกด yes ครับ ดูสิโอเค มาแล้ว โอเค install อยู่ที่สามสิบห้ากิกนะครับผมตัวเกมแม่งโคตรใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไม่ข้ามนะ เอ้ย ผมจะไม่ skip นะครับ ผมจะโหลดให้คุณดูเลยว่ามันนานแค่ไหน locate เกม เอ่อ ไม่จะไม่ลงไดซีเด็ดขาด เพราะฉะนั้นกด locate เกมด้วยครับ แล้วก็ไปที่เอ่อแล้ว install ไว้ตรงเกมเนาะ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใหม่เลย อันนี้ผมใช้ได้ดีนะครับโอเคเป็น Master Racing นี่ปึ๊บ มาแล้ว confirm ครับ โอเค ตอนนี้อยู่ direction คือได้ดีในเกมของเราแล้วก็ Master Racing Master Racing เนี่ยเรียบร้อย install ไปเลยครับปึ๊บ โอเค โอเค เน็ตผมเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมกะไบต์นะครับ ต่อวินาที ซึ่งมันใช้เวลาประมาณสิบ วินาที เอ้ยไม่ใช่ สิบ นาทีนะครับ โอเค รอไปครับ ว่าผมตัดต่อหน่อยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปที่ฉากที่เสร็จแล้วเลยดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับ โหลดเสร็จเรียบร้อย โอเค เรามาเล่นกันเลยปึ๊บ แล้วผมจะทดสอบด้วยว่ามันใช้จอยได้ด้วยหรือเปล่า ลาปึ๊บนี่กราฟิกระดับเทพ
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver. Don't forget the out in out principle for cornering.
ติ้ง ให้ฟังเกมนะ นี่แรงเกต เกมนี้มีภาษาไทยครับทุกคน เกมนี้มีภาษาไทยครับ นี่ครับ เกมนี้มีภาษาไทยครับ โอเคครับ ก็ขอให้โชคดีกับการเล่นเกมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ